สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เกษตรคนโขทัย วันนี้จะมาแนะนำในการ ปลูกข้าวนาหวาน แบบนาตม ที่ได้ไร่ละร้อยกว่าถัง โดยการใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับ ปุ๋ยของบริษัท Joy and Coy ที่มีหลาย ปุ๋ยหลายชนิดแต่ผมจะมาแนะนำในการใช้ปุ๋ยของ ทองล้นในครั้งนี้นะครับ ที่ผมทำ ข้าว ข้าวนั้นผมใช้พันธุ์กขสี่เก้า หว่านแบบนาตม แล้ว พอข้าวขึ้นได้ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันนี่ผม หว่านปุ๋ยเลย หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วผมเอาน้ำใส่นะครับ นี่ข้าวขึ้นมาเดือนกว่า แล้วข้าวที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีทองล้นนั้น ข้าวขึ้นมา แน่นทั้งแปลงเลย เพราะเขา ได้กินปุ๋ยเต็มๆนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี้หว่านครั้งเดียวนี่ได้ไปสองสามเดือน ข้าว ก็จะแตกกอนะครับ ต้นไหนต้นห่างแตกกอดู นะครับ เขาเรียกว่าต้น แข็งต้นตั้ง ใบตั้ง ไม่โน้มใบไม่งวยเหมือนใช้เคมี ครับข้าวก็เริ่ม แตะออกรวงแล้วครับ รวงนั้นสม่ำเสมอออกมายาว เป็นช่อเลย แล้วข้าวออกมารวงใหญ่รวงโตครับ ออกมาสม่ำเสมอกันมาก ข้าวผมใช้พันธุ์กขสี่เก้านี่เป็นข้าวหนัก ร้อยกว่าวันนะครับ ประมาณร้อย สิบวัน ผมก็ทำเป็น แบบถ่ายเป็นภาพมาทำเป็น powerpoint ให้กับเกษตรกรที่อยากได้ใช้ปุ๋ยของบริษัท Joy and Coy คือปุ๋ยทองล้น สูตรห้าพลัง นะครับ ออกมา ข้าวสวยมาก รวงโต รวงยาว ออกจับมาให้ดูเป็นรวงๆนะครับ แต่ละรวงนั้น เม็ดซ้อนกันเลย ออกมาเป็นพวงนะครับ สม่ำเสมอทั้งแปลง นะครับ ออกมาเป็นช่อเลย แล้วผมก็ไปเด็ดออกมาเป็น รวงๆนะครับ แล้วมาใช้ตลับเมตรวัด ผลปรากฏว่ามันยาว สิบสองนิ้วคือหนึ่งฟุต แต่ละรวงเท่ากันหมดเลยครับ อันนี้ ให้ลูกน้องฉีดฮอร์โมนครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเกี่ยว ลูกน้องผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สูง เพียงเกือบเครื่องคอเลยครับเลยอก แต่ข้าวนั้นต้นตั้งใบตั้งแข็ง ไม่มีล้มทั้งแปลง แล้วผมก็เอารถมาเกี่ยวนะครับ พอได้ร้อยสิบวัน แต่ต้นยังเขียวใบเขียวอยู่เลยเนี่ยครับผลจากการใช้ปุ๋ยทองล้น ที่ทำให้ เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน แล้วก็เกี่ยวออกมานะครับ เดี๋ยวชมกันนะครับว่าข้าวนั้นออกมานี่ครับ เม็ดใหญ่เม็ดโต สรุปแล้วที่นาแปลงนี้ของผมได้ไร่ละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถัง เดี๋ยวมาชม ข้าวของสมาชิกกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นจังหวัดพังงานะครับ ที่ เนี่ยครับคนเสื้อเหลืองนี่ แนะนำการใช้ปุ๋ยเป็นวิทยากรของทองล้นโดยตรง ให้กับเกษตรกร ใช้ทั่วประเทศ อันนี้บางกรวย จังหวัดนนทบุรีข้าวออกมา เม็ดสวยเม็ดเต่งเม็ดเต็มนะครับน้ำหนักดี การใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมี เจ ซี โกสูตรแปดสามห้า เนี่ยครับสวยงามมากข้าวออกมาครับแต่ละคนนี่ชื่นชอบที่ได้ข้าวอันนี้เป็น ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ทั่วประเทศแล้วครับไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นี่ส่วนมากเป็นผลไม้เป็นพวกยางนะครับ อันนี้ผมแนะนำเกี่ยวกับ แล้วทีนี้เอาข้าวมา ทดลองนะครับ อินทรีย์เคมีนี่ เอามาทั้งหมดร้อย แปดสิบเก้า เม็ดเสีย แค่สิบสองเม็ดเท่านั้น ส่วนเคมีนั้นร้อยสามสิบเสียไปสามสิบ นะครับคนที่จะใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมีทองล้นนั้นพืชผลในสวนแปลงผักไร่นาที่ใช้ปุ๋ยทองล้นจะได้ผลผลิตมาก แล้วเม็ดเต็งเม็ดเต็มได้ราคาดีนะครับ เวลาผมซื้อปุ๋ยนี่ผมซื้อเป็นตันครับให้เกษตรกรแล้วผมก็ใช้เองเป็นตัน นะครับใครสนใจก็ติดต่อกับผมได้อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปด ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปด และเป็นเบอร์ทางไลน์นะครับ สอบถามท่านแล้ว ชอบใจก็ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์และติดต่อกับผมโดยตรง แล้วมีปุ๋ยทั่วประเทศครับจะซื้อตรงไหนก็ได้วันนี้ขอขอบคุณครับ